มาดูสิ สื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรี ด้วยการดำเนินงานมากว่า สี่สิบห้า ปี ปัจจุบัน แผนกสื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรี ภายใต้การดูแลของบาทหลวงนุพันธ์ทัศมาลี ผู้อำนวยการแผนก และรองผู้อำนวยการแผนก บาทหลวงนรเทพพานุพันธ์ ยังคงทำหน้าที่ดำเนินการผลิต วารสารสายใยจันทร์ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นหนังสือวารสารของสังฆมณฑลจันทบุรี รวมถึงหนังสือพิมพ์มิตรสงฆ์ และรับผิดชอบดูแลช่วยเหลือ ในสิ่งพิมพ์ต่างๆของทางสังฆมณฑลที่ได้ผลิตขึ้น ดูแลเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จันไดโอซิส ดอท โอ อาร์ จี ของสังฆมณฑล ที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ รวมถึงช่อง YouTube Chanthaburi Diocese ซึ่งได้รวบรวมวิดีโอต่างๆของแต่ละแผนกในสังฆมณฑลจันทบุรีที่ได้ผลิตขึ้นมา อาทิ แผนกเยาวชน แผนกคริสตศาสนธรรม แผนกส่งเสริมชีวิตครอบครัวเป็นต้น นอกเหนือจากการรวบรวมวิดีโอของแต่ละแผนกแล้ว ยังมีการจัดรายการถ่ายทอดสด ซึ่งจะมีในทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบเก้านาฬิกา ผ่านทางช่องทาง YouTube นี้ และทาง Facebook Fanpage สื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรี โดยมีรายการเอสเปรสโซ รายการที่จะนำเรื่องราวความรู้ ความเชื่อของเราชาวคาทอลิก มาบอกเล่าในแบบของเราให้ทุกคนได้ฟังกัน
โปรดประทานศีรษะของยอห์นผู้ทำพิธีล้างใส่ถาดมาให้หม่อมฉันที่นี่เถิด โอ้โห นี่เขาก็สั่งให้ไปฆ่ายอห์นผู้ทำพิธีล้างในคุกเลยนะเนี่ย ทำยังไงล่ะพูดไปแล้วอะก็ต้องทำตามที่รักษาสัญญา นะกษัตริย์เฮโรดก็เลย สั่งให้เพชฌฆาตเนี่ยไปฆ่านักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ตัดศีรษะ แล้วก็เอามาให้กับนางเฮโรเดสกับลูกสาวดูว่านี่ไง สิ่งที่พวกคุณอยากได้ ศีรษะของยอห์นบัพติสตาเนี่ย นะ อยู่ที่นี่
รายการ ป๊อปคอร์น เป็นรายการที่จะนำเรื่องราวของเราชาวคาทอลิก รวมถึงการเชิญบุคคลต่างๆ มาสัมภาษณ์แบ่งปันพูดคุยกัน
และได้ให้ความรู้เราเกี่ยวกับไอ้คำว่าสเตลามาริสหรือว่าผู้เดินทางทะเลหน่อยว่า มันมีความหมายอย่างไรแล้วก็ครับ
คือ Stella Maris เนี่ยถ้าเราถ้าเรามองมองในแง่ของคำศัพท์ก็คือ ดวงดาวแห่งท้องทะเล คนที่เขาเป็นคนทะเลเนี่ยสิ่งที่เขาจะ เวลาดำเนินชีวิตหรือการทำงานของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเขาจะใช้ดวงดาวมองดวงดาวที่เป็นหลักในการนำทางเมื่ออยู่ความท่ามกลางความมืดและเขาจะไม่หลงทางไม่หลงทิศ
อืม ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราถือว่าดวงดาวเนี่ยสำคัญ
รายการ Music Fest รายการที่จะชวนทุกคนมาฟัง ร้อง เล่นไปกับพวกเรา รวมถึงการให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับบทเพลงนั้นๆ
ส่วนพืชที่ตกตามเนื้อดินดี เปรียบผู้ที่ได้ฟังพระวาจา และเข้าใจในพระวาจานั้นเกิดผล ร้อยเท่าทวีคูณ
ดัง หยาดฝน ไม่กลับไปบนฟ้างาม ก่อนได้รดน้ำให้ชุ่มแผ่นดินฉันได้
ก่อนได้รดน้ำให้ชุ่มแผ่นดินฉันได้
ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
ซึ่งแต่ละรายการจะถูกสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตามความเหมาะสมในแต่ละสัปดาห์ สามารถติดตามเรื่องราวต่างๆทั้งหมดนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จันไดโอซีส ดอท โอ อาร์ จี Facebook สื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรี YouTube Chanthaburi Diocese Instagram Mass Media Underscore Chan Diocese มาดูสิ